มีไม้ตัวที่สองไหม นะอ่าอ่าได้นะ มีไม้ตัวที่สองไหมให้บาริสหน่อย
ทักทายสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้พ่อตู้นิดสิพามาเบิ่ง
ที่จะเอาไม้ตัวนี้ป่ะ ผมที่ไม่ได้บอกนะเดี๋ยวคนคนที่ไม่ได้จ้างผมอีกเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอไปท่านผู้ชมด้วยแจกด้วยกันเพราะว่า
กีฬา ฟุตบอลนาสิงห์เกม เมื่อวานนี้ก็นาสะแบง
เราร่วมกันสนุกสนานด้วยกันบ่อย
แต่ละตำบลเพิ่นสิคัดเอาไปแข่งใส่ก็บ่รู้จักนำเพิ่นดอก
เรียบร้อยผู้ตัดสินกลางสนามจะเป็นลุทวัฒน์วรชัยนะครับกับ
เป็นกีฬา
กำกับเพื่อนจะเป็นเอกวัฒน์วงศาแล้วก็สุพิษเพชรสว่าง
ตำบล นาสิงห์เกม
อาเชิญท่านไป
ติดตามไปนำกันเด้อว่าสิเป็นจั่งใดคู่นี้เขาเจ้าว่าเป็นคู่มัน
ใครก็ ให้มีแต้มนะครับ
คู่ดุเดือด
ถ้าวันนี้ไม่มีแต้มริบหรี่เหมือนกัน
มีแต่ ดาราดังๆเพิ่นว่าเด้
แต่ละทีมนี่สามแต้มนี่มีความหมายมากนะครับ
ไอ้
เพราะว่า
เบอร์สิบเก้า
ถ้าเสมอนี่ก็ยังดีแต่ว่าถ้าแพ้นี่ริบหรี่เหมือนกัน
ตัวดัง กับเบอร์หยังเนาะ เขาเจ้าว่าจั่งซั้นล่ะ
เอาละครับ
ติดตามไปนำกันเด้อ
นักกีฬากำลังฟังโค้ช
Super save super save ยังมีนะโอ้โห สุดยอดผู้รักษาประตูของโมห้านั้นโอ้เสียตั้มบอกว่าโอ้ คือเหนียวแท้ลูกเนี่ย นะ ตาให้ไว้ไว้เถอะป๋า เอา
ใส่เสื้อสีแดงนี่บ่
หมู่สี่ทุ่ม ทุ่มไม้เพื่อนให้ย้อนกลับหลังนิดหนึ่งเข้าไปกลาง
ใส่
มองหาเพื่อนจิ้งบอลออกมายังไม่ออก
เสื้อสีแดงนั่นบ่
ออกมาไกลครั้งหนึ่ง ยังได้อยู่ครับหน้าซ้ายหน้าขวาครับ ไม่ผ่านลูกนี้ออกข้างสนาม ตอนนี้หมู่ห้ายังไม่บุกนะครับหมู่ห้า
เจ้าสลันไม่ยอมนะครับลูกเกียร์เขียวข้างสนาม
หมู่ห้ายังไม่บุก
หมู่ห้าได้ทุ่มโดยหมายเลขสิบเก้า สิบเก้านั้นจะเป็นเจ้าวุฒิชัย รูปร่างไม่ธรรมดาวุฒิชัยทุ่มไกลเลยนะครับริมเส้นด้านซ้ายให้กับหมายเลขสิบหมายเลขสิบวิ่งแจ้ไปแล้วนะครับชินภัทร ยาวเทศกลาง ออกตรงที่ห้องเครื่องด้วยเอาได้หรือไม่ยังได้อยู่หมู่ห้าคืนเข้ามาที่เดิมไม่ผ่านหมู่สี่หมู่สี่ลุกไม่ถึงทศพรสี่เอ็ดหมู่ห้า
ว่าคือมั่วเลยวะ
ยังได้อยู่ชิงเงาของอาร์เซนอลนะครับหมายเลขสิบเจ็ดยังได้อยู่
ไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้หมู่สี่
มาที่หมู่เก้าของหมู่สี่ได้
สำหรับวุฒิชัยนะครับเป็นตำรวจนะครับ
เป็นชิสลัน
ก็มีโอกาสได้มาแข่งปีนี้
โอ้ดูทศพรทศพรจะเอาไปที่หน้าให้ที่หมายเลขสิบ หมายเลขสิบนั้นจะเป็นสิทธินนท์ กลับมาที่เจ็ดดูสีน้ำเงินนะครับดูการไปให้ตามช่องให้ไปที่ทศพลทศพรจับลั่นนิดเดียว
เข้ามา
โอ้ลูกนี้จับลั่นจับพลิกบอลวนเจอกับวุฒิชัยว่ายังไง โอ้ดูทศพรครองบอลเจอหลักสองคอด้วยขวาโดนเคลียร์จังหวะนี้ ยังได้ทุ่มสำหรับหมู่สี่
เป็นตำรวจที่ไสก่อน
หมู่เก้าเป็นคนทุ่มนั้นเจ้าสลัน
บุกเหลือเกินครับหมู่สี่
เป็นตำรวจที่ไสก่อน
ไปจังหวะนี้ยังโดนของหมู่สี่ได้ เออหมู่ห้าหมู่ห้าริมเส้นด้านซ้ายเร็วด้วยนะครับหมายเลขสิบเจ็ด
สวยมาก
โอ้โหเจ้า สุทวี
มาหมายเลขเก้าเก้าครับตอนนี้ ขึ้นมา
เก้าเก้าเป็นพินิจนะครับหมู่สี่พินิจนะครับหมายเลขเก้าเก้าของหมู่สี่ คู่นี้ความเร็วใกล้เคียงกันนะครับต้นของครึ่งเวลาแรกนั้น ยังชิงกันไม่ลง ฉะนั้นพุ่งมาไม่ผ่านฉะนั้นได้อีกครั้งหนึ่งให้สั้นๆที่เจ็ดสิบเจ็ดให้ขนาดเส้นมองมาที่หมายเลขแปด ลูกไปให้กับวันเฉลิมวันเฉลิมกับตันทีมวันเฉลิมแจ้งจันทร์ลากถึงเส้นหลังโอ้โห ยังได้เตะมุมดูเจ้าวันเฉลิมนะครับรูปร่างนั้น
โอ้
ปีนี้เพียวลงเหลือเกินสำหรับเจ้าหลิว
ดู
วันเฉลิมแจ้งจันทร์
ดูลีลาของวุฒิชัยเล่นกองหลังนั้นได้ดีครับ สามารถที่เอาบอลออกเส้นหลัง
ขวาโอ้โหโดนบล็อกจังหวะเดียวเจ็ดสิบเจ็ดของหมู่สี่ลั่นด้วยขวาจังหวะนี้ธีรพัฒน์ระพีพัฒน์นะครับระพีพัฒน์พวงทิพย์เจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งศูนย์สาม วิทยา กลับมาหลังโอ้ลากมาได้สวยโดนโต้กลับแรงเลยด้านหลังวันนี้มาให้ทศพรแล้วจะเป็นสามที่มือคู่สต็อปเปอร์ตัวสุดท้ายของ หมู่สี่จะเป็นธนาธรนะครับธนาธรรามคำ รับผิดชอบสต็อปเปอร์ตัวสุดท้าย
ธนาธรนั้นเล่นหลายสมัยแล้วนะครับธนาธร
ความเก่าและเก่าเยอะ เป็นลูกเตะมุมของหมู่สี่ยาวสามสองได้บอลวันนี้เรียบร้อยดูแล้วครับ หมายเลขเก้าของหมู่สี่ลันทองกับหมู่สิบเอ็ดชนินศรีสมุทร
คนนี้ ถือว่า
ทำสกอร์ขึ้นนำให้กับหมู่สี่ไปหนึ่งศูนย์ โอ้โห
ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ในครึ่งเวลาแรกอยู่สำหรับหมู่ที่ห้า
เอาไงตั้มตั้มครับผู้จัดการทีมตั้มเองแล้วครับ
หนึ่งประตูไม่เป็นไร
จัดทัพใหม่ว่าอย่างนั้นเจ้าตั้มแต่ก่อนไม่ธรรมดาครับด้านหลังของศิริยาเนี่ยรุ่นลูกชายผมที่เล่นด้วยกัน ในยุคของครูเท่า
เอาละครับตอนนี้โอกาสของหมู่ห้า ชิงออกไป
ทศพรทศพรเก่าไหมทศพรเจอกับเก่าหน่อยสิบเก้าก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเจ้าวุฒิชัย
วุฒิชัย วุฒิชัยแกฉลาดนะฉลาดหนุนได้ดี
โอ้โห มีความเก่าด้วยนะครับเจ้าวุฒิชัย
หมายเลข รับราชการตำรวจนะครับ
ผมเร็วนะ
ลูกชายของพ่อมานพไม่รู้ว่าพ่อมานพอยู่ไหน ได้ฟรีคิกแล้วครับลูกนี้ หมู่ห้า
โดนชาร์จนะครับหมู่สิบหมายเลขสิบโดนชาร์จเมื่อกี้เจ้าชินภัทร ชินภัทรอุปชานะครับโดนชาร์จ รูปร่างสูงใหญ่เหมือนกันสำหรับชินภัทร เสร็จที่ลูกนี้
เป็นโอกาสทอง
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบของ หมู่ห้าจะเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดนั้นจะเป็นประกรณ์เกียรตินะครับ ประกรณ์เกียรติ รับผิดชอบลูกนี้ดูแล้วจะเป็นขวาอยู่แล้ว กายิงเลยลูกนี้ ทิ้งยกพัดโอ้ โอ้ไม่ใช่ลูก เจ็ดเก้า สุทวี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุทวีคุณมี โอ้โห ลูกนี้จับกับกลาง ทิ้งยกพัดโอ้ โอ้ไม่ใช่ลูก เจ็ดเก้า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุทวีคุณมี โอ้โห ลูกนี้จับกับกลางแม่พระเกียรติโอ้โห ยิงเสมอแล้ว ลูกนี้เจ้าวันเฉลิมแจ้งจันทร์นะครับมานะครับลูกนี้ ชินภัทร โอ้โห ลูกอย่างนี้ เพชรพีโตอันตรายนะครับดูแล้วเจ้าประกรณ์เกียรติไม่ธรรมดาแล้วลูกนี้เป็นงานของแล้วประกรณ์เกียรติ มายังโดนลงเดียวมา
เดี๋ยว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 ถอยลงมาลูกเดี๋ยวถอย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหสามสิบแล้วจะออกขวาไปเมื่อกี้ แล้วทักษิณนะครับทักษิณวรจักรผู้เล่นแดนหลังของหมู่ห้าพยายามจะออกขวาไปแต่แรงเกินไป ออกข้างสนามเสียทุ่มให้กับหมู่สี่ ดังนั้นกีฬาจากหมู่สี่นะครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งหนึ่งเสมอกันอยู่ในครึ่งเวลาแรกเท่านั้น สำหรับคู่ที่สองวันนี้นะครับ กลับมาที่เจ็ดสิบเจ็ด
มันมันหมุน
พิษนพีพัฒน์
แบบยางงามปันเลยลูกปัน
สามสิบสี่ ไปไปที่เส้นด้านซ้ายลากล้อแทงมาที่วันเฉลิมโอ้ถลาไปก่อนลูกนี้
บอลบอล
เอาทำไมเอา หลับหลอกจังหวะนี้ยังได้อยู่ เล่นยกไปที่วันเฉลิม วันเฉลิมตัดสองโอ้ เกือบเจอหนึ่งสองสามสี่ วิทยาจันทร์ชมพู เบอร์เบอร์พันสอง
เอ๊ะวะ
หนึ่งสองสามสี่สองหนึ่งคู่นี้นะครับ
จับ
เออบูสี่นี่ไม่ธรรมดา ตั้งแต่แรก ขอยังจะเอาเบอร์สองพันมาเลย
จับลูกเด็ดกันนะ
มันได้ว่าอ่านว่าท่าน แล้วแข่งกันไปลงเสมอกันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งสำหรับคู่นี้ดูทักษะอดีตแชมป์ เจอกับรองแชมป์บอล โอ้แชมป์กับแชมป์ดวลกับบิ๊กแบ็คเลยฟ้าไปใส่ละฟ้า เอาเอาไปเอาไป มักบ่ไม่สายมักไม่ลอย คนไม่ลอยเนาะโอ้ยไม่สายมันเสียงแปรคือขายเกลือนะ ไม่ลอยเสียงยังทุ่มกว่า ผู้หายยังว่าเสียงขี้ไล่บ่ดีนะ <laughs> คู่นี้เป็น ในครึ่งแรกนะครับเสมอกันอยู่ที่หนึ่งหนึ่ง ขอบคุณท่านอบตที่อยู่ข้างๆ ตั้งแต่หลังคนพอกันดูน้องแล้ว เจ็ดคนก็เจอกันบ่อย เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเจออยู่ที่ภูทอกได้ยินข่าวว่าสุพีบอกว่าสิจัดบอลภูทอกเองไม่แน่ เจ้าสลันนะครับหมายเลขยี่สิบเก้าโอ้เฉลิมจับบอลไม่อยู่เจอกับวุฒิชัยวุฒิชัยโอ้โห บิดออกข้างสนามไป วุฒิชัยหมายเลขสิบเก้าด้านหลังของ หมู่ห้า เสียตั้มเนี่ยปกติเสียตั้มเรียนได้ไหม ย่านนาดำเสียตั้มโมเลนเป็นผู้จัดการโอ้โห วุฒิชัยก็เอ็นเล่นเหมือนกันเจอกับเจ้าหลิวคุณคล้ายๆกัน <laughs> เพียวลมเหมือนกัน บินได้ทั้งคู่ นี่แหละความเก่ากับความเก่าเจอกันก็จะเจออย่างนี้เราได้ดูบอลดีก็ทัวร์นาเมนต์นี้แหละนะครับบอลสิบเอ็ดคนในบอลใหญ่ด้วยปกติส่วนมากจัดบอลเจ็ดคนเล่นง่ายๆทศพร ยาวด้วยขวาเสาสองได้มงไหมมงไม่โดนลูกนี้ดาบสอง ดาบประกรณ์ ไม่ได้เลยครับจังหวะนี้จะไปยังเคลียร์บอลอยู่กลับมา บุกขี่กันอยู่ในแดนของ บัวห้าออกสวยมาที่ โอ้โห ประกอบเกียรตินั้นประกอบเกียรติได้อีกครั้งหนึ่งเอามาเจอทลันทลันโอ้โห โดน ซุกซุกเป็นภาษาเกาหลีนะครับซุกซุก อ่าภาษาสากล อย่างนี้ เป็นภาษาเกาหลีนะฮะ เอวีพัฒน์นะครับเจ็ดสิบเจ็ดรับผิดชอบเซฟพีลูกดีเอพัฒน์ด้วยขวายาวหน้ากอดหกนะวันตกพื้นโอ้ ปล่อยทิ้งไปครับผู้รักษาประตูของหมู่ห้านั้นบอกว่าหมูหมูลูกอย่างนี้ปล่อยทิ้งออกเส้นหลังไป แต่จริงถ้าตรงกรอบเนี่ยอันตรายนะครับลูกตกพื้นอย่างนี้ ยากของผู้เล่นหมายเลขสิบเจ้าสิทธินนท์ กลับมาไปกลับมาที่ยามาจะให้ทศพรทศพรเก่าจะให้วันเฉลิมไม่มีใคร โดนเคลียร์ไม่ไว้ใจเคลียร์ดีกว่าว่าอย่างนั้นผู้เล่นด้านหลัง เอาหมายเลขสามของ เจ้าวรากรนะครับ ลูกนี้ โอ้โห วันเฉลิมนั้นลั่นแรงเลยลูกนี้ดาบสองไม่มีซ้ำนะครับลูกนี้ อย่าไปเหมือนกัน ผัดกันลุกผัดกันรับอยู่เรื่อยๆ ต้นของครึ่งเวลาแรกนี่นักกีฬาทั้งสองทีมนั้นพละกำลังยังแน่น อีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็รู้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผู้ใดสีขางามขาอ่อนขาขาว ทั้งเหนียบทั้งข้านก็มี บ๊ายบาย ทักษิณยาวทางด้านขวา สวยบีบเข้ามาในกลางที่หมายเลขห้าดูบอลลงนิ่งพลิกบนบนบนเลยขึ้นหลังใหม่ ยาวมาแดนหน้าไม่ผ่านหนึ่งสองสามสี่วิทยา กลับมาที่ด้านกลาง กลับมาใหม่ลูกนี้สิบสองบวกหนึ่งไม่ถึง เกียร์ดูดบอลลงหัวเลขห้ายังมองโยนลูกนี้กรรมการปล่อยได้ต่อไม่มีอะไร เอามาที่ โอ้โหจะไปจังหวะนี้ยังเคลียร์ออกมาได้แต่ยังไม่ผ่านหมูสี่หมูสี่กลับมาได้กลับมามาได้เก้าวนยิงได้ลูกนี้ตบไปนิดไม่ตรงกรอบ กาจะลั่นไกลเลยครับลูกนี้คณิน มันจะเป็นเจ้าเจ้าทักษิณ วันนี้สวมหมายเลขสามสิบ เป็นสกอร์เตอร์ตัวสุดท้าย และยาวมา ก็ยังอยู่ในที่แดนกลางสนามเก้าสิบเก้าจะไปไปไม่ได้เหมือนกันนะครับเก้าสิบเก้าจะเป็นพินิจกลับมาหมายเจอกับเจ้าหลิววันเฉลิมแจ้งจันทร์ดึงบอลลงจังหวะนี้ด้วยอกพลิกโอ้โห กรรมการดูนะถ้าดึงจองซุกโอ้เป็นภาษาเกาหลีฟาวเรื่องอย่างนี้กรรมการ ผู้นี้รู้ก็ดีผู้เล่นกับผู้ตัดสินนั้น ช่างโหดนะครับจากเทศบาลศรีวิไลลืมนนท์ ยาว โอ้เคลียร์ว่าเลยผ่านเอาอีกแล้ว สกอร์เจ็ด ยาวมาฮู ชินพัฒน์ชินพัฒน์นะครับหมายเลขเป็นคู่บิ๊กแมตช์เหลือเกิน สีเสื้อทั้งระดับพรีเมียร์ของอังกฤษด้วย ยาวจังหวะนี้มงเคลียร์ โอ้โหเอาหัวดุด สิทธินนท์หมายเลขสิบ ยังเป็นเกมรุกของหมู่ห้า หมู่ห้าโอ้ดูความแข็งแกร่งนั้น ดูจังหวะนี้หมู่สี่ได้บอลกลับมาสวยเห็นชาหัวที่วันเฉลิมวันเฉลิมคลองบอลวันเฉลิมเลาะออกมาเจ็ดสิบเจ็ดได้บอลนพีพัฒน์ หนึ่งสองสามสี่ พิทยานะครับหนึ่งสองสามสี่ผมจะดูหมายเลขเลขนั้น เข้าตากรรมการแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ครับสิบสองบวกหนึ่งเนี่ย โอ้โหลูกนี้กรรมการเป่าเลยนะครับ กรรมการชี้ยังไงนะครับดูนนทวัฒน์นะครับผู้ตัดสิน ชี้ให้กับ ราชันสินเงินจากหมู่สี่นะครับได้เซตพีลูกนี้อันตรายอีกแล้ว ประมาณยี่สิบหลาเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ตรงหน้าเท่าไหร่แต่เป็นโอ้ ดูการปั่นหน่อยว่าอย่างนั้นลูกนี้ใครจะรับผิดชอบสำหรับหมู่สี่ จะเป็นหมายเลขสิบ ถ้าเป็นสิบนั้นจะเป็นสิทธินนท์นะครับ รูปร่างเพียวรมเหมือนกันคนนี้ดูแล้วจะเป็นด้วยขวา ถ้าซ้ายโป้งมีโอกาสเข้าเสาสอง ปั่นด้วยซ้ายโป้งแต่ไม่เข้าแล้วกดไม่ได้ เออไอเดียดีแล้วนะครับลูกนี้แต่กดไม่ได้ โอ้โห โค้ชแต่ละทีมนี่นั่งไม่ติดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโค้ชตั้มหรือโค้ชชาสิบจะคู่กับเจ้าประกรณ์เกียรติ เหลือเราจะเป็นลูกเตะมุมของโมห้านะครับหมายเลขห้า หมายเลขห้านั้นจะไปเองนะครับ เจ้ากิติพัฒน์ กิติพัฒน์นั้น พัดด้วยขวาเสาสองไม่มีใคร โอ้โห ก็พลาดไปกันลุกไปถึงเจ้าธนินหมายเลขเก้าของนัดบูสีกลับมาที่แดนกลาง แรงเกินไปโต้กลับแรงเหมือนกัน เจอกันหน่อยไว้กันวันบายวันระหว่างหมายเลขห้า สุดท้ายก็ออกได้ทุ่ม ยาวมาทศพรทศพรทศพรดึงสวยทศพรต่อเส้น ยังได้อยู่สวยหนึ่งสองสามสี่ให้กับเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โหระพีพัฒน์ไปจ้า จะไปเลขห้าให้กับประกรณ์เกียรติประกรณ์เกียรติเพื่อด้วยขวาเห็นแล้วให้แต่ตำแหน่งนั้น ตำแหน่งนั้นโอ้ล้ำหน้าไปหลายช่วงตัวเจ้าพินิจหมายเลขเก้าสิบเก้าของหมู่ห้านะครับพินิจ จะไปแล้วตำแหน่งล้ำหน้าหลายช่วงตัวเห็นแล้วให้ตามเท่านะครับเจ้าประกรณ์เกียรติเห็นแล้วดูดูในเกมว่าอย่างนั้นตามสเต็ปออก ซ้ายไปจะให้หมายเลขเจ็ด วัชรินนะครับหมายเลขเจ็ด ทุ่มเร็วมา โอ้ยังไม่ทุ่ม ทุ่มไปถึงเส้นหลังมุมเคลียร์ก็ไป จังหวะนี้ได้เตะมุมสำหรับโบห้าทางด้านกลางขวา มุมทางด้านขวานะครับจะได้ครึ่งเวลาแรกสกอร์นั้นอยู่ที่หนึ่งหนึ่ง ครับชินพัฒน์ ยิงได้โอ้โหยกมาแต่ยังได้อยู่แต่ตัวก่อนนะครับเมื่อกี้ถูกทิ้งบนเข้าขวาอีกครั้งต้นเข้าซองนี่ เกี่ยวต่ำเล่นเป็นหัวคิดเลยเดียว กลับมาใหม่ที่วิทยาวิทยาไปที่ว่างสวยลูกบอลกำลังเข้ม ไปที่ระพีพัฒน์ ระพีพัฒน์เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ อาสายเอ็นเลยกรรมการเขาเปลี่ยนตัวนะครับ โมห้าเอาเดินมุมไปเลขแปดเข้าเก้าสิบเก้าออนครับ แปดเอ็นเก้าสิบเก้าเอา เสียเพื่อนของ โบสีนะครับโอ้โห หนึ่งหนึ่งมันไม่ธรรมดานะครับยังเข้มข้นกันอยู่ ทุกของเราแต่ละทีมนั้นเต็มพิกัด เจ้าทศพรนะครับรับผิดชอบเองลูกนี้ ทศพรจริงเลยลูกนี้โอ้โห เอาอีกแล้ว โมห้าก็เป็นหลวงปู่คานมาเหมือนกันโอ้โหหลวงปู่คานมาเมื่อไหร่ไม่รู้ใส่หน้าผากหลวงปู่คานเลยเมื่อกี้ ดูเลยค่ะเอามา เอาไปมาที่หมู่ห้าแล้วบอล จับรอจังหวะลากเพราะลากเสียหลัก ได้บอลจังหวะนี้พลิกบอลลากทิ้งรอเพื่อนบอลรอซ้าย ให้ช่องจ้างให้โดนบล็อกออกข้างสนาม โอ้โหปกติเจียบนั้นพยายามจะเล่นเขา มาใหม่สิบโอ้จะโยกสองสามไม่ได้ตรงนี้เขาก็เจอเก่าหน่อยไม่อย่างนั้นลากมีพื้นที่มีเวลาเลาะเลาะแทนมาช่องให้เอาให้แรงนะครับตรงนี้ออกข้างสนามไป เอาไปดูฟุตของหมู่ห้า หมู่ห้าเป็นลูกฟุตนะครับวุฒิชัย เริ่มช่องเองลูกนี้วุฒิชัยยาวมา ได้ประกอบเกียรติประกอบเกียรติก็ของเขมรไปเหมือนกันมาเจอเจ้าหลิวมาเจอมาเจอแจ้งจันทร์ทะลุช่องมาสวยเอาให้ครับสิทธิพลออกซ้ายแม่นเลยนะครับมาที่เจ้าคณินอันนี้จับบอลได้มุมพงด้านซ้ายเอาสองไม่มีใคร โอ้โห ก็พลาดไปครับนึกไม่ถึงเจ้าคณินหมายเลขเก้าของนัดหมู่สี่กลับมาที่แดนกลาง แรงเกินไปโต้กลับแรงเหมือนกัน เจอกันหน่อยไปกันวัน บายวันระหว่างหมายเลขห้า สุดท้ายก็ออก ได้ทุ่ม ยาวมาทศพรทศพรทศพรดึงสวยทศพรต่อขึ้น ยังได้อยู่สวยหนึ่งสองสามสี่ให้กับเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โหระพีพัฒน์ไปช้า มันจะไปได้ห้าให้กับพระเกียรติพระเกียรติเพื่อนขวาเห็นแล้วให้แต่ตำแหน่งนั้น ตำแหน่งนั้นโอ้ล้ำหน้าไปหลายช่วงตัวเจ้าพินิจหมายเลขเก้าสิบเก้าผมว่าห้านะครับพินิจ จะไปแล้วตำแหน่งล้ำหน้าหลายช่วงตัวเห็นแล้วให้ตามท่านนะครับเจ้าประกรณ์เกียรติเห็นแล้วดูดูในเกมว่าอย่างนั้นตามสเต็ปออก ซ้ายให้รับหนึ่งสองสามสี่เจ้าวิทยารับผิดชอบ สองหนึ่งแล้วก็ยังไง อ้าว ไปสลับ ธนเดชเป็นลงไปเจอเจ้าหลีเจ้าหลีวัฒนแจ้งจานแท้ที่แดนกลางแม่นด้วย หมายถึงผีละพัดเจ๋โอ้โห ระพีพัฒน์โอ้อ่านกับหลัง ระพีพัฒน์ตัวนี้ก็คล่องแคล่วเหมือนกันนะครับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็วิทยาอีกตัวหนึ่งที่สำคัญแดนหน้าแล้วก็หมายเลขสิบของสิทธินนท์นั้น ผู้เล่นของโมซี นาซายทศพรอีกคนหนึ่งไอ้ตัวนี้ถ้าเล่นหลังแล้วก็ไม่ธรรมดา เจอมาหลายทัวร์นาเมนต์แล้ว โอ้สมกับ ดีกรีแชมป์เก่าเหมือนกันนะครับสำหรับราชันเสียเงิน นะ เดี๋ยวเรื่องใจมัน ยาวมาวุฒิชัยบอลจังหวะนี้จับได้ดูทศพรไปที่แดนกลางยังแม่นด้วยวิทยามาเฉลิมมาเฉลิมบอกแล้วป้ายไปทางด้านขวาให้กับสลันสลันปล่อยอ้าวไม่รู้กัน ยาวมาจังหวะนี้ ชินพัฒน์ ออกข้างกรรมการเขาเปลี่ยนตัวนะครับ โอ้สี่ จะเป็นหมายเลขยี่สิบสองเข้าไปนะครับ ยี่สิบสองเข้าไป สามสองออกนะครับวรชิตราศีนะครับที่ลงไปราศีนี่ส่วนมากจะอยู่ที่นักแสดงเป็นส่วนใหญ่นะครับราศี ส่วนมากราศีจะมาขามขึ้นข้อ โอกาสให้กับ หมู่ห้าได้ทุบนะครับทางด้านกลับซ้ายทุบมาที่ ตะกอนเจียดตะกอนเจียดดึงโอ้ดูข้อเท้าตะกอนเจียดแล้วออกมาที่แดนกลางจับหนึ่งจังหวะยังได้ไหมไม่ได้เจมส์ที่ยา ให้สวยมาที่จินโอจับยาจังหวะนี้โดนใช้กันมา คืนหลังติดแบ็ค มายังไง ยังคุณคิดกันอยู่นะครับ มาที่มาเฉลิมมาเจอดูดูดูเจ้ามาเฉลิมนะครับลีลาหลอกเยอะ ที่ระพีพัฒน์วิทยาเห็นช่องให้ทศพรจับลั่นลั่นหนึ่งยังได้อยู่ทศพรทศพรลากลากเข้าซ้ายแปรจังหวะนี้จะให้ดาบสอง ดาบสาม ล็อกกรรมการเป่าชี้ที่ ไหน ดูก่อนนะครับ ชี้ที่กรอบหกหลาหรือเปล่า ยังไม่กล้าออกการนะครับดู ผู้เล่นของหมู่สี่ มาแล้ว โอ้ ไปที่จุดโทษนะครับเรื่องนี้โอกาสมีแล้วโดนสกัดจังหวะนี้กรรมการให้รับหนึ่งสองสามสี่เจ้าวิทยารับผิดชอบ สองหนึ่งแล้ว ก็ยังไง อ้าว super save super save ยังมีนะโอ้โห สุดยอดผู้รักษาประตูของโมห้านั้นโอ้เสียตั้มบอกว่าโอ้ ขึ้นเหนียวแท้ลูกเนี่ย โอ้โหนึกว่าจะหนีไปเป็นสามหนึ่งแล้ว เกือบโอ้ super save อาจารย์วีเปายานะครับหมดเวลาทำการแข่งขันก็เป็นอันว่าสีน้ำเงินนักกีฬาจากหมู่สี่นะครับเอาชนะหมู่ห้าไป
แถวเข้าแถวไปเข้าแถวกัน
สอง ประตูต่อหนึ่ง พอจบจากการแข่งขันนักกีฬาทั้งสองทีมก็เข้าแถวกลางสนาม เก็บสามแต้มได้สำหรับหมู่สี่นะครับแมตช์แรก จบจากคู่นี้ครับรับประทานอาหารก่อนนะครับ